กล้องวงจรปิดครบเซต Tp-link VIGI สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบสบายๆ คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับกล้องวงจรปิดจากทาง Tp-link VIGI ที่มาแบบครบเซตแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งกล้องวงจรปิดภายในและก็ภายนอกค่ะ แล้วก็มีเครื่องบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็สวิตช์อีก หก พอร์ตนั่นเอง ไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด ซึ่งครีมบอกได้เลยนะคะ ว่ากล้องวงจรปิดที่อยู่กับครีมตรงนี้เนี่ยเขามีความชัดถึง สาม ล้านพิกเซลเลยล่ะค่ะ และเรานะคะสามารถที่จะดูภาพได้แบบเรียลไทม์แถมยังสามารถที่จะดูภาพย้อนหลังผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย น่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครีมจะพาไปดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวครีมจะให้ทุกคนดูที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ที่อยู่ใกล้สุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น VIGI ซี สี่ร้อย เอช พี นั่นเองนะคะ ใช้สำหรับการติดในบ้านหรือว่าในอาคารค่ะ ขนาดเนี่ยก็พอดีมือครีมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะหมุนปรับมุมได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมีเลนส์ให้เลือก สอง แบบนะคะ ก็จะมีเลนส์เป็น สองจุดแปด มิลนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความกว้างนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ ส่วนเลนส์อีกเลนส์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเลนส์สี่มิลค่ะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศานั่นเอง ความคมชัดของเขานะคะจะอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซลค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Smart Detection นะคะ ที่จะช่วยตรวจจับความเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็วัตถุต่างๆนะคะ ที่เคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องได้แบบชัดเจนทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามต้องการเลย ตามมาด้วยกล้องวงจรปิดที่ใช้สำหรับภายนอกนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น VIGI ซี สามร้อย เอช พี นั่นเองนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะ สามารถที่จะติดได้นะคะ ทั้งนอกบ้านแล้วก็นอกตึกเลยนอกอาคารติดได้หมดเลยนะคะ ตรงกลางของเขาจะเป็นเลนค่ะ ที่มีให้เลือกสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือเลนส์สี่มิลกับหกมิลค่ะ แล้วก็ความชัดเนี่ยจะอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซล จะได้ภาพที่ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนแน่นอน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังรองรับฟังก์ชัน Smart Direction นะคะ เหมือนกับเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ และด้วยความที่เขาเป็นกล้องวงจรปิดสำหรับติดตั้งภายนอกนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าถ้าสมมติว่าแดดออกฝนตกกล้องตัวนี้จะพังง่ายๆ เพราะเขาเนี่ยกันน้ำกันฝุ่นนะคะ แถมยังสามารถที่จะทนสภาพอากาศได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวกล้องตัวนี้ก็อยู่ได้สบายๆค่ะ และกล้องทั้งสองรุ่นที่คิมได้พูดไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่มาพร้อมกับคุณภาพเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเขายังมีเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น Smart ไอ อาร์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะควบคุมการทำงานของอินฟราเรดเวลาที่มีวัตถุอื่นๆเข้ามาอยู่ใกล้กล้องค่ะ ตามมาด้วย ดับเบิลยู ดี อาร์ นะคะ ที่จะช่วยปรับคอนทราสต์ของแสงลดเอฟเฟกต์เงาค่ะ ช่วยให้ภาพเนี่ยดูคมชัดสมจริงมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะ ที่จะทำให้ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ ทรี ดี ดี เอ็น อาร์ นั่นเองค่ะ ที่จะช่วยลบภาพพิกเซลที่ผิดปกติ เพื่อให้วิดีโอมีความชัดเจน ตามมาด้วย Night Vision นะคะ ที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมองภาพในที่แสงน้อยได้ดี รองรับ พี โอ อี และ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะคะ สามารถที่จะเลือกแหล่งจ่ายไฟได้ถึง สอง ทางเลยค่ะ และยังง่ายต่อการติดตั้งสายอีกด้วย รองรับ เอช สองหกห้า บวกนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยบีบอัดไฟล์ภาพค่ะ ให้มีขนาดเล็กลง ช่วยในการประหยัดพื้นที่นะคะ แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ยังมีคุณภาพที่ชัดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องสำหรับการบันทึกภาพ เอ็น วี อาร์ ค่ะ กับตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ VIGI เอ็น วี อาร์ หนึ่งพันแปด เอช นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมาในกล่องสีดำที่ขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็มีพอร์ตมาให้เยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต LAN เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ หรือว่า Audio In Out สามารถที่จะรองรับการบันทึกข้อมูลจากตัวกล้องนะคะ ได้ตลอดเวลาพร้อมกันถึง แปด ตัวด้วยกันค่ะ และคุณภาพของเขานะคะ ก็ยังรองรับภาพค่ะที่มีความคมชัดสูงสุดถึง ห้า ล้านพิกเซล รองรับไฟล์วิดีโอนะคะ ที่บีบอัดตามมาตรฐาน เอช สองหกห้า Plus เอช สองหกห้า เอช สองหกสี่ Plus และ เอช สองหกสี่ นั่นเองค่ะ แถมเขานะคะยังมีฮาร์ดดิสก์แถมมาให้ด้วยอีกหนึ่งเทเลไบต์และอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นสวิตช์หกพอร์ตค่ะ ในรุ่นของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ที แอล เอส เอฟ หนึ่งพันหก พี นั่นเองนะคะ หน้าตาของเขานะคะก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะคะ เป็นสวิตช์หกพอร์ตค่ะ ไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดและก็อินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆ โดยไม่จำเป็นจะต้องเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์เลยค่ะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะปล่อยไฟเลี้ยงค่ะ แล้วก็รับส่งข้อมูลนะคะ ผ่านทางสายแลนเส้นเดียวได้เลยนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในเซตนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับสายเคเบิลนะคะ ที่มีความยาว หนึ่งร้อย เมตรเลยแหละ รวมไปถึงอุปกรณ์ติดตั้งอื่นๆอีกด้วยค่ะ และอย่างที่ครีมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่ากล้องทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ต้องเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของ VIGI ค่ะ มีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะเลือกดูวิดีโอย้อนหลังดูมุมต่างๆ หรือแม้แต่เพิ่มกล้องวงจรปิดกี่ตัวก็ได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยค่ะสำหรับกล้องวงจรปิดที่ครีมได้พูดไปในเซตนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ทั้งกล้องติดภายในและก็กล้องติดภายนอกด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีอุปกรณ์อื่นๆแบบครบเลยนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหากล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ครีมก็ขอแนะนำเป็น TP-Link VIGI ตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจกล้องวงจรปิดภายใน VIGI ซี สี่ร้อย เอช พี ค่ะ และกล้องวงจรปิดภายนอก VIGI ซี สามร้อย เอช พี ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องบันทึกข้อมูล เอ็น วี อาร์ รุ่น วี อาร์ หนึ่งพันแปด เอช นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ รับประกันให้ สาม ปี สวิตช์หกพอร์ต ที แอล เอส เอฟ หนึ่งพันหก พี ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท รับประกันให้แบบ Lifetime ทุกอย่างนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ